ดาวน์เพียงแค่ 5% ก็สามารถผ่อนทีวีได้นะครับ กับ Mi TV นะฮะ 43 นิ้วนะครับ ซึ่งผมตัดสินใจผ่อนนะครับกับทางหน้าร้าน Jaymart นะครับ เพราะว่าใช้เอกสารเพียงแค่ 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือบัตรประชาชน แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นนะครับ ที่ตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าดาวน์เพียงแค่ 5%เท่านั้นนะครับ ตัว Mi TV 43 นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,990 บาทครับ นั่นดาวน์เพียงแค่ 600 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ยังไงใครสนใจนะสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ที่ Jaymart นะครับ กับสินเชื่อ kashjoy นะครับ ผ่อนง่ายได้ทุกอย่าง ต้องสินเชื่อ kashjoy นะครับ ที่ตัดสินใจผ่อนกับ Jaymart นะครับเป็น Mi TV ตัวนี้นะ เพราะว่าเป็น Android TV นะครับ ซึ่ง Android TV เนี่ยมันสามารถดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็ดู Netflix ได้หรือว่าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะเพิ่มเติมได้ผ่าน Google Play นะครับ แล้วก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับการ เปลี่ยนไปดูช่องสัญญาณทีวีนะครับ อันนี้ผมดู YouTube อยู่นะ การเปลี่ยนดูช่องสัญญาณทีวีปกตินะนี่เลย ก็เพียงแค่กดปุ่ม Mi นะคะบนรีโมททีวีนะครับ แค่นี้เองครับ มันก็จะกลับเข้าไปที่ตัว ช่องสัญญาณต่างๆนะฮะหรือว่าเข้าแอปอื่นๆก็ได้นะ Netflix YouTube นะ Prime TV แล้วก็ แอปพลิเคชันอื่นๆที่เราจะต้องการดูนะครับ มันสามารถลิงก์ได้นะครับ โดยใช้ Gmail นะฮะใน Google นะครับ ง่ายมากๆนะคะแล้วก็ด้วยหน้าจอของเขานะครับ เป็นหน้าจอ 2K นะฮะ ความละเอียดสูงมาก ผมชอบมากเลย แล้วก็ระบบเสียงดังมากๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะ ยังไงก็สามารถสมัครได้แล้ววันนี้ที่ Jaymart นะครับ เพราะดาวน์เพียงแค่ 5%ก็สามารถรับเครื่องได้เลยนะครับ เอกสารเพียงแค่ 2 อย่างนะครับ บัตรประชาชนอายุ 20 ปีขึ้นไป มีรายได้ 8,000 บาทก็สมัครได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารเท่านั้นนะครับ ใช้statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ สมัครง่ายและอนุมัติไวมากๆนะครับ กับสินเชื่อ kashjoy ผ่อนง่ายได้ทุกอย่างที่ Jaymart ครับผม